อินฟลูคนดังคนนี้ประกาศจ่ายหนี้ค่าสินสอดให้น้องปอ พู่กันไปต่อหรือพอแค่นี้ก็แล้วแต่ ปลดทุกข์หัวอกคนเป็นแม่ ดิวธีรพัฒน์อินฟลูดังขอจ่ายค่าหนี้สินสอดให้น้องปอ น้องพู่กัน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็แล้วแต่น้องทั้งสองค่ะ ในวันที่ 13 กันยายน 67 ดิวธีรพัฒน์เสื้อผ้าพ่อค้าพาอิน พาฟินอินฟลูเซอร์ดัง หลังทราบเรื่องราวของน้องปอกับน้องพู่กัน คู่รักที่ต้องเลิกรากันในรายการโหนกระแส ปัญหาทุกข์หนักที่พ่อแม่ของฝ่ายหญิงต้องจ่ายค่าสินสอดแทนฝ่ายชายจนเป็นหนี้สินรุมเร้าแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อ ล่าสุดดิวธีรพัฒน์ได้โพสต์ประกาศตามหาแม่ของฝ่ายหญิงว่า ใครมีเบอร์ติดต่อคุณแม่น้องพู่กัน น้องปอ โหนกระแส พี่ดิวธีรพัฒน์ขอใช้หนี้งานแต่งให้เด็กทั้งสอง ให้คุณแม่ ขอมอบให้เลย 200,000 บาท ผมขอปลดทุกข์ให้กับคุณแม่ ก่อนที่โพสต์ชี้แจงเหตุช่วยเหลือด้วยว่า พี่ดิวขอบอกเจตนาที่ช่วยน้องพู่กันกับน้องใบปอ ที่ขอใช้งานแต่งให้น้องทั้งสองทั้งหมดในจำนวนเงิน 200,000 บาท เพื่อมอบให้คุณแม่น้องปอไปใช้หนี้ ไม่มีเจตนาใดๆครับ อยากมอบให้เป็นกำลังใจคุณแม่ เพราะแม่คนนี้คือแม่ที่เป็นแม่ทำเพื่อลูกจริงๆ ผมได้เห็นความดีที่แม่ทำแล้วนะครับ และแม่สมควรได้รับสิ่งดีๆจากคนดีๆตอบแทน ให้แม่มีความสุขต่อไปแล้วพบกันนะครับคุณแม่ และน้องดิวอยากให้คุณแม่รับเอาไว้ เพราะมันคือผลแห่งการทำดีที่แม่ได้กระทำเพื่อลูกทั้งสอง ทั้งน้องปอและน้องพู่กันครับ ผมและพี่ดิวทั้งสองขอให้กลับมารักกัน ให้อภัยกันนะลูก คนดีๆไม่ได้หากันง่ายๆ อย่างที่พี่หนุ่มกรรชัยได้บอกเอาไว้ และหากใครหลายคนที่ให้กำลังใจกำลังท้อใจยังมีคนดีๆในโลกนี้ที่มองเห็นความดีที่คุณทำอยู่ และคอย support เรื่องราวในครั้งนี้ให้ทุกคนได้สมหวังกับสิ่งที่หมายปองนะครับ และยังมีการโพสต์ต่ออีกว่า งดดราม่ากับคำที่บอกว่า ให้น้องพู่กันและน้องใบปอจะได้ไปต่อหรือไม่ ไปต่อกับชีวิตคู่สำหรับพี่ดิวธีรพัฒน์ขอเป็นพี่ชายจ่ายค่าสินสอดให้ในเงินจำนวนบาท 200,000 บาทค่ะ